อุ้ย
อ่า
เต่าโซน่าอยากได้เต่านี่นะ
เต่า โอ้ยเต่าจับไงอะซาจับไม่เป็น
โซน่าบอกว่าให้ใช้สาหร่ายทะเลอะเป็นซีวีดอะเขาบอกว่าไข่เต่าเอามาทำเป็นปลาวุ้นจิ้นได้
อ๋อเพราะว่าอะไรปลาบุญจิ้นชอบกินไข่เต่า
ย่าถูกต้อง
<laughs>
<laughs> fumi ไปเรียนวิชา Ender Pearl มาแป๊บนึงนะเอาเอาของออกก่อนเขาบอกว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ค่ะแต่ว่า fumi ก็อยากจะทำให้คุณมนุษย์ดูอ่ะนะนี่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 สมมุตินะสมมุติสมมุติสมมุติสมมติว่าเราตกลงไปใช่ไหมอะดำมาดำมาดำดำดำมาดำดำดำมาดำดำดำแล้วก็ว้าแล้วก็โยนเข้าไปนี่เป็นไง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 รอดรอดเออเป็นไงล่ะ
สักพักกดไม่ทันนะตุบ
ไม่ไม่หรอกนี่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 สมมติสมมติอีกทีนี่นี่เน่ อะ
สักพักกดไม่ทันนะตุบ
ไม่ไม่หรอก
สมมติสมมติไง
เดี๋ยวนะ fumi ไปหาอีกก้อนหนึ่งก่อนเอาไหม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 ยืมก่อนโซน่ามีไหม
อย่าเอาไปโยนเล่นเยอะนะเก็บไว้ด้วย
เฮ้ยโซน่าไม่มีหรอเป็นไปได้ไง ช่วยด้วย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 เดี๋ยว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 
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เออ คุณโซน่าเดี๋ยวผลักผลักน้องแมวกลับมาได้ไหมคะเดี๋ยวน้องเขากลับมา
ตรงไหนอะ
น้องน้องเขาขึ้นรถไฟไปแล้วค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากลับมาเดี๋ยวเขากลับมา เออ ไปแล้ว
น้องนี่ไงน้องแมวไปแล้วเข้ามาเลย ไปเข้ามา อย่าดื้ออีกนะรู้เปล่าไอ้หนูอย่าดื้ออีกนะอย่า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 มายุ่งกับประตูไปโลกิไปเลย เออนี่